สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากๆเรื่องนี้เลยนะครับ คือเรื่องมารยาทข้อปฏิบัติเวลาที่เราอ่านอัลกุรอานนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นหัวข้อที่ดีมากเลยค่ะ เพราะอัลกุรอานคือคัมภีร์ที่มีความสำคัญสูงสุดในอิสลามนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็อ้างอิงมาจากเอกสารที่เรียบเรียงโดยเชคมูฮัมหมัดบินซอเลห์อัลอุซัยมีน ท่านก็ได้อธิบายไว้ละเอียดเลย ทั้งเรื่องความยิ่งใหญ่ของอัลกุรอาน แล้วก็แนวทางการอ่านที่เหมาะสมด้วย
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะให้เกิดความเข้าใจในสถานะอันสูงส่งของคัมภีร์นี้ แล้วก็เรียนรู้มารยาทสำคัญสำคัญที่จะช่วยให้การอ่านของเราเป็นการแสดงความเคารพอย่างแท้จริง แล้วก็ได้รับประโยชน์สูงสุดจากการอ่านนะคะ
ครับผม จุดแรกที่ผมว่าน่าสนใจมากตั้งแต่ต้นเลยคือเอกสารเน้นย้ำมากๆว่าอัลกุรอานเนี่ยไม่ใช่แค่หนังสือธรรมดา
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่เป็นพระดำรัสของอัลลอฮ์ที่ประทานลงมาเลย เป็นทั้งทางนำเป็นแสงสว่าง เป็นเกณฑ์แยกแยะ คือเรียกว่ามีคุณลักษณะยิ่งใหญ่เยอะมาก
ใช่ค่ะ การตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ตรงนี้ล่ะค่ะ คือพื้นฐานสำคัญที่สุดเลย ที่จะนำไปสู่มารยาทข้อแรก ๆ เลยก็คือ อิคลาส หรือความบริสุทธิ์ใจ
อิคลาส
ค่ะ หมายถึงว่าเราอ่านเนี่ยต้องมีเจตนาเพื่ออัลลอฮ์จริง ๆ ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียง หรือว่าอยากให้คนชม หรือหวังผลประโยชน์ทางโลกอะไรแบบนั้นนะคะ
อืมครับ คือถ้าไม่มีเจตนาบริสุทธิ์นี่ ต่อให้อ่านเพราะแค่ไหนก็อาจจะไม่ได้ความหมายที่แท้จริง
ถูกต้องค่ะ เอกสารเน้นเลยว่าถ้าขาดตรงนี้ไป การอ่านนั้นก็จะสูญเสียความหมายทางจิตวิญญาณไปเลย มีหะดีษเตือนเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าแกนหลักคือความตั้งใจที่บริสุทธิ์เลย แล้วนอกจากเรื่องเจตนาข้างในแล้ว ปัจจัยอื่นอย่างเช่น สภาพร่างกายหรือจิตใจตอนอ่านนี่แหละครับ เอกสารว่ายังไงบ้าง
มีค่ะ เรื่องนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน คือสภาวะจิตใจกับร่างกาย ด้านจิตใจเนี่ยควรอ่านด้วยใจที่จดจ่อนะคะ คือมีสมาธิใคร่ครวญความหมายด้วย แล้วก็ตระหนักอยู่ตลอดว่าเรากำลังฟังพระดำรัสของอัลลอฮ์อยู่นะ
ครับผม
ส่วนด้านร่างกายก็ต้องสะอาดค่ะ คือต้องมีวุดูหรือที่เราเรียกว่าอาบน้ำละหมาดก่อนอ่าน
อืม ต้องมีน้ำละหมาด
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้อห้ามชัดเจนคือห้ามอ่านขณะมียูนุบ
ยูนุบ
ค่ะ คือสภาวะที่ต้องอาบน้ำชำระทั้งร่างกาย เช่น หลังมีเพศสัมพันธ์ หรือสำหรับผู้หญิงก็หลังหมดประจำเดือน หรือหมดเลือดหลังคลอดบุตรอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
จะอ่านไม่ได้เลยจนกว่าจะได้อาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดก่อน หรือถ้ามีเหตุจำเป็นจริง ๆ ที่ใช้น้ำไม่ได้จริง ๆ ก็อนุโลมให้ทำตะยำมุมแทนได้ค่ะ คือการใช้วิธีชำระด้วยดินที่สะอาดตามหลักการ
โอเคครับ เตรียมตัวพร้อมทั้งใจทั้งกายแล้ว เรื่องสถานที่อ่านล่ะครับสำคัญไหม มีข้อแนะนำอะไรบ้างครับ
สำคัญค่ะ ควรเลือกสถานที่ที่สะอาดแล้วก็เหมาะสม ควรจะหลีกเลี่ยงที่ที่ไม่สมควรอย่างเช่นในห้องน้ำหรือในที่ที่เสียงดังจอจา ผู้คนไม่ได้สนใจฟัง แบบนั้นก็ถือว่าไม่ให้เกียรติอัลกุรอาน
อืม ครับ
แล้วก็ก่อนจะเริ่มอ่านทุกครั้งเลยนะคะ ให้กล่าวขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์จากชัยฏอนหรือมารร้ายก่อนเสมอค่ะ เป็นการป้องกันการรบกวนสมาธิหรือการชักจูงไปในทางที่ไม่ดี
อ๋อ การกล่าวอาอูซุบิลลาห์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กล่าวอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยตอนิรอญีม ก่อนเริ่มอ่าน แล้วก็มีอีกประเด็นคือเรื่องการกล่าวบิสมิลลาห์
ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
ค่ะ โดยหลักเนี่ยเราจะอ่านเมื่อเริ่มต้นซูเราะห์ใหม่หรือบทใหม่เสมอ แต่มีข้อยกเว้นอยู่ซูเราะห์เดียว คือซูเราะห์อัตเตาบะห์ที่จะไม่มีการกล่าวบิสมิลลาห์นำหน้า
อ้าว ทำไมล่ะครับ มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ เรื่องนี้มีที่มาทางประวัติศาสตร์ ตั้งแต่สมัยซอฮาบะห์หรือสาวกของท่านนบี คือท่านไม่แน่ใจว่าซูเราะห์อัตเตาบะห์เนี่ยเป็นบทต่อจากซูเราะห์อัลอันฟาล หรือว่าเป็นบทใหม่แยกต่างหากกันแน่ ด้วยความไม่แน่ใจตรงนั้นนะคะ ก็เลยเว้นไว้ไม่ใส่บิสมิลลาห์เพื่อความรอบคอบ
โอ้โห เพิ่งทราบที่มาเลยนะครับเนี่ย น่าสนใจมาก แสดงว่าถ้าเราจะเริ่มอ่านอัลกุรอานจากกลางๆซูเราะห์อันนี้ไม่ต้องกล่าวบิสมิลลาห์
ไม่จำเป็นค่ะ ถ้าเริ่มกลางซูเราะห์ก็กล่าวอาอูซุบิลลาห์แล้วก็เริ่มอ่านได้เลยค่ะ
ชัดเจนครับ ทีนี้มาถึงเรื่องวิธีอ่านบ้าง เอกสารพูดถึงคำว่าตรตีนด้วย อันนี้คืออะไรครับ
ค่ะ ตารตีนเป็นวิธีการอ่านที่ดีที่สุดเลย คือการอ่านช้าๆ ชัดถ้อยชัดคำ ไม่รีบร้อน อ่านไปพร้อมๆกับการใคร่ครวญความหมาย
อ่านแบบเน้นความเข้าใจ
ใช่ค่ะ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็อ่านลักษณะนี้ คือจะลากเสียงยาวในที่ที่ต้องยาว แล้วก็หยุดเป็นวรรคตอนชัดเจน
แล้วเรื่องการอ่านเสียงเพราะๆล่ะครับ ส่งเสริมไหม
ส่งเสริมค่ะ การอ่านด้วยเสียงไพเราะเป็นสิ่งที่ศาสนาสนับสนุนนะคะทำให้น่าฟัง แต่ก็มีข้อควรระวังนิดนึง คือถ้าเราอ่านอยู่ แล้วมีคนอื่นอยู่ใกล้ๆ เช่น มีคนกำลังละหมาดอยู่ หรือมีคนนอนหลับพักผ่อนอยู่
ครับ
ก็ไม่ควรอ่านเสียงดังจนไปรบกวนสมาธิ หรือรบกวนการพักผ่อนของเขา อันนี้ก็เป็นมารยาทต่อผู้อื่นที่เราต้องระวังด้วยค่ะ
ก็คืออ่านเพราะได้ แต่ต้องดูสถานการณ์ด้วย แล้วถ้าบางทีเราอาจจะไม่ได้อ่านช้าแบบตาระติวเป๊ะๆอาจจะเร็วขึ้นมาหน่อย แบบนี้ผิดไหมครับ
การอ่านเร็วขึ้นมาหน่อยที่ไม่ถึงกับเป็นตาระติวก็สามารถทำได้นะคะ ตราบใดที่ยังรักษาความถูกต้องของตัวอักษร การออกเสียงสระพยัญชนะต่างๆ ได้ครบถ้วนไม่ผิดเพี้ยน
อ๋อ ยังพอได้
ค่ะ แต่ถ้าเร็วมากเร็วแบบรวบรัดจนทำให้เสียงมันเพี้ยนไปเลย หรือมีตัวอักษรตกหล่น หรือทำให้ความหมายเปลี่ยนไปเนี่ยอันนี้ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ถือเป็นสิ่งต้องห้ามหรือฮารามเลย เพราะมันเท่ากับว่าเราไปเปลี่ยนแปลงอัลกุรอาน ซึ่งเป็นเรื่องร้ายแรงมาก
เข้าใจเลยครับ ความถูกต้องนี่ต้องมาก่อนเสมอ มีอีกประเด็นที่น่าสนใจครับ คือเรื่องสุญูดติลาวะห์
อ๋อค่ะ สุยุตติลาวะ
อันนี้คืออะไรและต้องทำตอนไหนครับ
คือการก้มกราบหรือสุญูดนะคะ เมื่อเราอ่านอัลกุรอานไปเจอโองการหรืออายะที่ระบุไว้เป็นการเฉพาะ ว่าตรงนี้ให้ทำการสุญูดซึ่งมีอยู่ประมาณ 15 ตำแหน่งในอัลกุรอาน
ครับผม
เงื่อนไขก็คือ คนที่อ่านหรือคนที่ฟัง แล้วจะสุญูดตามเนี่ยต้องมีวูดู หรือมีน้ำละหมาดก่อนนะคะ ต้องอยู่ในสภาพสะอาด
แล้ววิธีการสุญูดนี่เหมือนสุญูดในละหมาดไหมครับ
คล้ายๆ แต่มีรายละเอียดต่างกันนิดหน่อยค่ะ คือพออ่านถึงอายะนั้นปุ๊บ ก็ให้กล่าว อัลลอฮุอักบัร แล้วก็ก้มลงสุญูดหนึ่งครั้ง ตอนที่หน้าผากจรดพื้น ก็กล่าวคำสรรเสริญว่า ซุบฮานร็อบบิยันอะลา เหมือนในละหมาดเลยค่ะ แล้วก็อาจจะขอดุอาหรือคำวิงวอนเพิ่มเติมได้นิดหน่อย
ครับ
พอเงยหน้าขึ้นมาจากสุญูดก็คือเสร็จเลย ไม่ต้องกล่าวอัลลอฮุอักบัรตอนเงยขึ้น แล้วก็ไม่ต้องให้สลามเหมือนตอนจบละหมาด
อ๋อ จบแค่นั้นเลยเลยครับ
ค่ะ ยกเว้นกรณีเดียวคือถ้าเรากำลังละหมาดอยู่ แล้วอ่านไปเจออายะสุญูดพอดี ตอนนั้นเวลาจะก้มลงสุญูดติลาวะในละหมาดเนี่ยต้องกล่าวอัลลอฮุอักบัรแล้วพอจะเงยขึ้นเพื่อละหมาดต่อ ก็ต้องกล่าวอัลลอฮุอักบัรอีกครั้ง เพื่อให้มันต่อเนื่องกับการละหมาดนะคะ
เป็นรายละเอียดที่สำคัญมากครับ สรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่โอ้โห ชี้ให้เห็นเลยว่ามารยาทในการอ่านอัลกุรอานนี้มันละเอียดอ่อน แล้วก็ครอบคลุมหลายด้านมากจริง ๆ ทั้งเจตนาสภาพร่างกาย จิตใจ สถานที่วิธีอ่าน
ใช่เลยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ ความให้เกียรติอย่างสูงสุดต่อพระดำรัสของอัลลอฮ์นะคะ แล้วก็เพื่อให้การอ่านนั้นนำมาซึ่งประโยชน์สูงสุดจริง ๆ ทั้งความเข้าใจ ความสงบทางใจ แล้วก็เพิ่มพูนความศรัทธาของเราด้วยค่ะ
ครับผม
การที่เราพยายามรักษามารยาทนี้ละเหล่านี้ไว้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การทำตามกฎเฉยๆ แต่มันคือการขัดเกลาจิตใจเรา แล้วก็เป็นหนทางในการแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยครับ
ยินดีค่ะ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามชวนคิดให้ผู้ฟังได้ลองนำไปคิดต่อดูนะครับว่า ถ้าหากเรานำมารยาทต่างๆ ที่เราคุยกันวันนี้ไปปรับใช้แล้วก็ตระหนักอยู่เสมอถึงความยิ่งใหญ่ ความหมายอันลึกซึ้งของทุกๆคำที่เรากำลังอ่านจากอัลกุรอานเนี่ยประสบการณ์ในการอ่านอัลกุรอานของเรามันจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนได้บ้าง ลองนำไปไขครวญกันดูนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ